สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ channel PloyBO เป็นครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้พลอยนะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย อ่าสกุชชี่แรกนะคะ คือทำเองนะ มีสองหน้า อันนี้ก็เหมือนกันทำเองนะ อันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ทำเอง อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันใหญ่เลยนี่นะ คือมันสกปรกนิดๆนะ นิดอะไรล่ะ ไม่นิดละ นี่สโลว์มาก ป้ายนะ ทุกคนอาจจะรู้จักนะ แล้วก็อันนี้เลย ปังนะนี่นะ แล้วก็คือ มันคือสกุชชี่อะไรไม่รู้ ก็อันนี้พลอยทำเอง ปังแผ่น โดนัทนะคะ ก็ไข่นะ ไข่เหมือนกัน ก็มิมนะคะ มีไส้ด้วย ก็ปังมินิ สีชมพู แพนด้าบันมินิสีเขียวนะคะ ไอศครีม ฮัลโหล มันก็เหมือนกันนะ ก็กล้วยเด้งนะคะ <laughs> ไม่ไม่เด้งเลย มังกะล่อง มีลูกตาแบบนี้ด้วย ฮัลโหลนะ หมดแล้วนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่เยอะเลย พลอยนะคะก็หมดสกุชชี่แล้ว คลิปหน้านะคะพลอยนะคะก็จะมารีวิวสตูดิโอของเราที่นี่นะ งั้นพลอยนะคะก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย